มาดูกับตำนานมวยไทยสร้างชื่อเสียงในเวทีโลกในอดีตครับนี่เป็นการเจอกันระหว่างแฟนต้าอัธพงศ์หรืออัธพงศ์เพชรเมืองตราดครับเจอกับทางด้านของนักชกชาวญี่ปุ่นครับชื่ออินาบาครับทั้งคู่เจอกันที่ยุโรปนะครับในวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ครับปี 1984 หรือปี 2527 ครับมาครับทางด้านของแฟนต้าครับกางเกงสีเหลืองครับทางด้านของอินาบะกางเกงสีแดงถีบซ้ายไปก่อนครับแฟนต้าแหมเดินปล่อยจอยปล่อยกาดเลยครับ นี่เรียกว่าหนึ่งในนักมวยยิ้มมากฝีมือจากจังหวัดลพบุรีครับ ปัจจุบันท่านนี่ก็มีชีวิตที่ดีแล้วนะครับที่นิวซีแลนด์ครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับทางด้านของอินาบะครับแหมมีหยอกเย้าครับถีบขวาดักไว้ก่อนครับแฟนต้าครับถีบซ้ายครับแฟนต้า แฟนต้านี่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่ นำทรงมวยของลพบุรีครับมวยลพบุรีนี่ไปสร้างชื่อเสียงในเวทีโลกครับ ชาวโลกนี่ไม่รู้จักมวยทรงนี้ครับ 1-2 ครับ 1-2 ครับท่านของแหมมีหยอกเย้าว่าจะสุดนะครับแต่ไม่ได้สุดครับทางด้านของแฟนต้าครับ เอาละครับเฮฮาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเตะไปครับเจอเตะกลับมา1ทีครับจากแฟนต้าอินาบะนี่โอออกอาวุธเข้าไปตั้งเยอะแฟนต้าไม่สะทกสะท้านเลยครับจังหวะนี้เข้าหาครับเหยียบขวาไว้ก่อนครับอย่ามาเย็บคืนครับ เดินเข้าหาครับเตะไม่โดนครับเข้ามาครับหมัดซ้ายลำตัวครับจากแฟนต้าเราถอยออกมาครับ อินาบะบอกไม่พลือครับไม่พลือพี่บาวนะฮะก็คือไม่เป็นไรครับพี่บาวลุยต่อครับแข้งซ้ายมาหมัดคืนแต่หมัดไม่โดนครับตอกส้นครับแหมลูกตอกส้นแบบนี้หาดูยากแล้วนะครับในมวยไทยครับแข้งขวานี้ไม่โดนครับอินาบะ แล้วก็ยังไงครับ เดินหันมาเลยครับแกคงจะเบื่อครับหมัด 1-2 ติดการ์ดครับหมัดขวามาก็ติดการ์ดครับอินาบะ 1-2 ติดการ์ดเจอตบซ้ายคืนจากแฟนต้าครับแฟนต้าพยักหน้าบอกเอาเลยครับเอาเลยครับแข้งซ้ายครับจากแฟนต้าครับ มาครับร้อยนัดครับร้อยนัดจังหวะนี้ครับ แหมเรียกว่า entertain คนดูได้ดีครับยับซ้ายมาครับอินามะไม่โดนครับ แหมแฟนต้าก็เสยผมโชว์ครับหมัดขวาจากแฟนต้าครับจังหวะนี้ แขบเดินเข้าหาครับเตะเจาะขาครับอินาบะตามด้วยหมัดขวาหมัดขวาจากอินาบะครับ1 2 3 4 5 6ติดการ์ดหมดเลย10กว่าหมัดติดการ์ดครับเจอแข้งซ้ายโต้คืนทันทีครับจากแฟนต้าครับแหม ยับขู่ไว้ก่อนครับแฟนต้าครับ ตั้งการ์ดยั่วยุนะครับหยอกเย้าคู่ต่อสู้ครับขวามาครับท่านของแฟนต้าซัดแข้งมา ไม่รู้สึกอะไรไม่รู้อะไรครับ 1-2 ครับจากแฟนต้าจากอินาบะครับขออภัยครับ จังหวะนี้ครับทีบขวาจากแฟนต้าครับ อินาบะเดินเข้าหาครับแฟนต้าครับตบขวานำไปก่อนตบขู่ไว้ก่อนครับ อินาบะขยับเข้าหาครับจังหวะนี้ครับ ว่าอย่างไรครับอินาบะไม่กล้าเข้าครับแฟนต้าก็ขู่ไปเรื่อยๆครับ 1-2 ครับทางด้านของอินาบะครับ แฟนต้าเดินวนครับยับขวาขู่ไว้ก่อนครับ เข้ามาครับเหมือนแม่เหมือนหมาหยอกไก่ครับเหมือนเสือร้ายที่กำลัง หยอกเย้าเหยื่อของตัวเองก่อนที่จะสังหารเลยครับดูครับ แหมสบายสบายครับ หมดยกที่1ครับมาต่อยกที่2เลยทันทีครับเพื่อความประหยัดเวลาครับจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับขวาครับเจาะมาก่อนครับแข้งขวาลำตัวตามด้วยหมัดขวาครับแหมมีทำท่าว่าจะปวดท้องครับทางด้านของแฟนต้าครับ แต่ไม่ได้ปวดจริงครับ หยอกเย้าเฉยๆครับถีบซ้ายดักไว้ก่อนครับทางด้านของแฟนต้า ซ้ายมาเจอถีบซ้ายคืนครับหมัดนี้ไม่ถึงครับอินาบะ ตอกส้นไปครับแฟนต้าครับเราขายันเอาไว้ครับ กรรมการบอกเอาหน่อยน้องเอาหน่อย เอาหน่อยน้องบ่าวเฮ้อเอาหน่อยนะอย่าทำเล่นมากเกินเลยผันนี้นะ แข้งขวาครับเข่าซ้ายครับเจอหมัดซ้ายทุบคืนครับหมัดขวาครับอินาบะ1 2 3ครับอินาบะ4 5มันติดกาดติดบังหมดครับอาถีบดักไว้ก่อนครับด้านของแฟนต้าครับถีบซ้ายจากแฟนต้า หมัดขวาทุบจากแฟนต้าครับ ถีบขวาครับดักจากแฟนต้าครับถีบซ้ายครับ เรียกว่า นวดนวดไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบไม่เร่งไม่แขบครับไม่แขบไม่แขบคือไม่รีบครับภาษาใต้ครับหมัดซ้ายครับเอาจังหวะนี้เสียถลาแหมยังมีลีลาอยู่เลยครับ เกือบจะยักหงายแต่ยังมีลีลาครับทางด้านของแฟนต้าครับแข้งขวาครับยังติดการ์ดอยู่ครับทางด้านของอินาบะ ขยับเดินเข้าหาครับแฟนต้าครับแหมสาวเท้าเข้าไปเลยครับแล้วก็ถีบขวาทีหนึ่งครับ หยอกหยอกไว้ก่อนครับ เนี่ยกวักมือเรียกครับบอกมาเลยน้องบ่าวมาเลย นะมาอีกนะน้องบ่าวประมาณนี้ครับ ซ้ายครับแข้งซ้ายครับขึ้นมาครับทุบซ้ายไปก่อนครับตบตบไว้จากแฟนต้า ขยับเดินเข้าหาครับอินาบะหมัดขวาแหม่ติดการ์ดครับขวาติดการ์ดไม่ทะลุการ์ดเลยครับ เดินเข้าหาครับอย่าเล้าๆแล้วกันครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆคืออย่าประมาทอย่าเลินเล่อครับหมัด1 2 3ครับเจอทุบขวาครับจากแฟนต้าครับ เดินเข้าหา จังหวะนี้ว่าอย่างไรดีถีบซ้ายไปก่อนครับแฟนต้าบาทาลูกพักแหมนวดหน้าด้วยฝ่าเท้ากันเลยทีเดียว เคล็ดลับหน้าใสครับจังหวะนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับอินาบะอินาบะว่าอย่างไรครับหมัดนี้ไม่โดนครับนี่เจอพลิกเมียเสียท่ายักหงายกันเลยทีเดียวครับ เอาละครับเดินขยับเข้าหาครับ อย่างไรดีครับหมัดขวาตรงครับไม่โดนครับทางของอินาบะ แข้งขวาก็ไม่โดนครับอินาบะครับวืดหมดครับ แหมไม่วืดก็ติดการ์ดครับอินาบะคนนี้ ต่อยมาก็โดนการ์ดครับเจอทุบซ้ายทุบขวาครับจากทางด้านของแฟนต้าครับหมัดขวาตรงไม่โดนครับขวาซ้ายก็ไม่ถึงดีครับแหม เหนื่อยใจแทนครับเอายับขวาแล้วตามด้วยหมัดซ้ายครับทางของแฟนต้าครับ เหมือนว่าแก ทุบซ้ายครับจากแฟนต้า เหมือนแกจะเลี้ยงไข่ไปเรื่อยๆครับถีบขวาทำลายจังหวะครับเกือบจะยักหงายครับ ตอกส้นซ้ายครับอันนี้หยอกไว้ก่อนครับขู่ไปก่อนครับตอกส้นซ้ายอีกทีครับ กระโดดเข่าลอยกันเลยทีเดียวเขาเชียวครับแหม หนุมานจะข้ามลงกาครับจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาว่าอย่างไรครับอัปเปอร์คัตขวาไม่โดนครับ จระเข้ฟาดหางไปหนึ่งทีครับแล้วตามด้วยแข้งซ้ายขึ้นก้านคอครับแหมแต่ติดบังครับ เอาละครับเหมือนทางด้านของแฟนตาแกจะเริ่มเร่งเครื่องนะครับ มาต่อกันยกที่3เลยดีกว่าครับเพื่อความประหยัดเวลาครับ ขยับเดินเข้าหาแข้งซ้ายสูงครับจะบันเซียนจากแฟนต้า 1-2 อินาบะ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ เดินประชิดเข้าไปครับเดินบี้ให้ติดครับหมัดฮุกซ้ายครับ1 2 3ครับแข้งซ้ายโต้คืนทันทีครับแข้งซ้ายโต้กลับมาเหมือนกันครับ1 2 3 4 5ติดบังหมดเข่าขวาติดบังซ้ายติดบังเจอหมัดซ้ายครับจากแฟนต้าครับแล้วเตะจอขาจอยางพับในครับเดินเข้าหาครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับแฟนต้าซ้ายลำตัวแฟนต้าโอ้โห ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นก้งตรงมงตรงกันเลยทีเดียวครับ โอ้โหนี่ครับเหมือนถ้าแกจะเอาจริงนี่น่าจะจบตั้งแต่ยกแรกครับคุณผู้ชมครับ สงสัยเลี้ยงคะแนนไว้ก่อนครับ เหมือนกับว่า อัตราต่อรองอะไรประมาณนี้ครับแข้งซ้ายครับจากแฟนต้าครับ ถีบขวาครับจากแฟนต้า อย่างไรดีครับ ที่เขาเรียกดึงราคาอะไรประมาณนี้ครับเข่าซ้ายครับแล้วก็จุกลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นอีกแล้วครับโอ้ยแทบจะทะลุไส้ทะลุพุงครับกรรมการสับมือขึ้นมาครับ2นับไปแล้วครับอินาบะครับหมัดซ้ายครับแล้วก็ มงตรงอีกแล้วครับ โก้งโค้งมงตรงพุ่งฟ้ากันเลยทีเดียวจังหวะนี้ อย่างไรดีกรรมการสั่งยุติการชกเลยดีกว่าเพราะว่าครบ3นับครับ โอ้โหเดี๋ยวนะคุณผู้ชมครับเราย้อนไปดูกันอีกสักหน่อยครับ เราย้อนไปดูจังหวะเด็ดๆสักหน่อยครับว่าแกเริ่มเอาจริงตอนไหนครับ นี่ครับหมัดซ้ายครับจังหวะนี้ครับแล้วเตะจอขาครับ เดินเข้าหาครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับแข้งซ้ายลำตัวครับแล้วจุกเลยครับ โอ้โหซ้ายลำตัวครับ หัวขมำปั้มพื้นครับมงตรงไปก่อนครับจังหวะนี้ครับ แม่ มงคือก้นนะครับมงตรงก็ก้นโด่งครับมาครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ อีกครั้งหนึ่งครับ เข้ามาครับอย่างไรดีครับเข้ามานี่ครับขึ้นซ้ายสูงก่อนครับ แล้วเดินเข้าหาตอกส้นขวาครับยกขาค้างไว้ขู่ไว้แหมลูกนี้ไม่เคยเห็นครับเข่าซ้ายผางเข้าไปอีกทีครับนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ โอ้โหแล้วนี่ครับจังหวะที่2ครับถีบดักไว้ก่อนครับเข้ามาครับอัดหมัดซ้ายลำตัวครับจุกทนไม่ไหวครับจุกเสียดแน่นท้องครับ มงตรงอีกแล้วครับ แล้วก็กรรมการยุติการชกครับก็เป็นแฟนต้าอัตพงศ์ครับที่เป็นฝ่ายชนะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Coach Cheir TV ด้วยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับผม